สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสุขมาเที่ยว
เอ้นี่อยู่อำเภออะไรอ่ะ
อุตรดิตถ์นะคะ อำเภอหน้าปะท่าปานะคะ เพราะว่าเป็นทางผ่านจะไปบ้านน้ำพานะคะมา นี่ขากลับค่ะ คุณป้าก็มาแวะห้วยน้ำรีนะคะนี่ค่ะ ห้วยน้ำรีเนี่ยค่ะ
น้องถ่ายนู่น
สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะ
จะถ่ายคู่กันไหมจะถ่ายให้
สวยมากเลยค่ะห้วยน้ำรีนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ สวยมากเลยภูเขาสวยมากนะคะ นี่ค่ะห้วยน้ำรีนะคะนะคะมาพานะคะ มานี่ค่ะมาชมนะคะ นี่ห้วยน้ำรีนะคะ สวยมากเลยค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวยมากสวัสดี